รายงานการนำเสนอความก้าวหน้าตำบลเขาปู่ ตำบลเขาปู่ ตั้งอยู่ในอำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง มีเนื้อที่ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่ ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบเนินสูง สภาพอากาศเป็นแบบร้อนชื้น มีสองฤดูคือ ฤดูฝนและฤดูร้อน คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ลักษณะดินเหมาะสำหรับการทำการเกษตร ตำบลเขาปู่ มีหมู่บ้าน สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีประชากร ห้าพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร เป็นพื้นที่ต้นน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ ผลไม้และสัตว์ป่า การประเมินของ ที เอส ไอ จากเวทีการประชุมครั้งที่หนึ่ง ตำบลเขาปู่ อยู่ในระดับประเภทตำบลพัฒนาสู่ความพอเพียง กระบวนการทำงานของนวัตกรตำบลเขาปู่ จะเริ่มด้วยการประชุมงาน วางแผนงาน ทำความเข้าใจเกี่ยวกับงาน เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน หลังจากนั้นจึงแบ่งงานกันรับผิดชอบ เมื่อแบ่งงานกันเสร็จแล้ว ก็จะแยกย้ายกันไปตามหมู่บ้านที่ตนเองอาศัยอยู่ เพื่อให้ผลการสำรวจมีความกว้างขวางครอบคลุมทั้งตำบล แล้วนำผลข้อมูลที่เก็บมารวบรวมแล้วสรุปผล การประเมินศักยภาพตำบล สิบหก เป้าหมาย นวัตกรชุมชนได้ร่วมกันประเมินตำบลโดยเทียบการเชื่อมโยงหลักงาน สิบหก เป้าหมายกับแผนธุรกิจ สี่ ด้าน คือ ด้านผลิตภัณฑ์ ด้านท่องเที่ยว ด้านสุขภาพ และด้านสิ่งแวดล้อม จากการประเมินพบว่าตำบลเขาปู่อยู่ในเกณฑ์ตำบลที่อยู่รอด กิจกรรมที่ดำเนินการของแต่ละพื้นที่ของตำบล นับตั้งแต่เริ่มโครงการ นวัตกรตำบลเขาปู่ได้ลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูลมาทำแผนธุรกิจชุมชนดังนี้ ด้านผลิตภัณฑ์ กลุ่มเครื่องแกงบ้านทุ่งยูง หมู่ที่สี่ บ้านทุ่งยูง กล้วยไข่แก้วศรีบรรพตหมู่ที่แปด บ้านป่าตอ วิสาหกิจชุมชนหมากพร้าว หมู่ที่สอง บ้านสายประดู กลุ่มสละหมู่ที่ห้า บ้านด่าน ด้านการท่องเที่ยว ควนนกว่าหมู่ที่หก บ้านเหลียงงาม ควนไข่หดหมู่ที่หก บ้านเหลียงงาม อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าหมู่ที่เก้า บ้านในวัง ด้านสิ่งแวดล้อม ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเกษตรผสมผสานหมู่ที่สอง บ้านสายประดู่ ด้านสุขภาพ ศูนย์การเรียนรู้แพทย์แผนไทยตำบลเขาปู่ หมู่ที่แปด บ้านป่าตอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหมู่ที่สิบเอ็ด บ้านเขาปู่ และจากการสำรวจสถานภาพทุนมนุษย์ ห้า ด้านของชุมชน พบว่าตำบลเขาปู่ยังมีความด้อยในด้านสุขภาพ ผลการติดตามตัวชี้วัด สิบสี่ ตัวชี้วัด แผนธุรกิจ สี่ ด้านของตำบลเขาปู่ มีกิจกรรมที่ครอบคลุมตัวชี้วัดภาพรวมของตำบลครบทั้ง สิบสี่ ข้อ ตัวอย่างเช่น ตัวชี้วัดที่สอง ประชากรกลุ่มเป้าหมายมีความเกี่ยวข้องกับเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชนในแผนธุรกิจด้านผลิตภัณฑ์อย่างชัดเจน ตัวชี้วัดที่เจ็ด ผลการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาของประชากรกลุ่มเป้าหมาย มีความเกี่ยวข้องกับแผนธุรกิจด้านสิ่งแวดล้อม มีการร่วมกันคิด ร่วมกันปฏิบัติ ร่วมกันรับประโยชน์ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินกิจกรรมชุมชน หนึ่ง คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น หรือเป็นอาชีพเสริมอีกทางเลือกหนึ่ง สอง สินค้าในชุมชนเป็นที่รู้จักแก่ลูกค้าภายนอกชุมชนเพิ่มมากขึ้น สาม ส่งเสริมอนุรักษ์วิถีดั้งเดิมของชุมชน ให้มีความโดดเด่นสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว สี่ ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพแทนการใช้ปุ๋ยเคมี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับดิน และ ห้า ส่งเสริมการใช้สมุนไพรในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด